อีกหนึ่งเรื่องครับผมทิ้งท้ายกันไว้กับไวรัลฮาฮานะฮะ อันนี้ต้องถามก่อน เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยอาจจะเห็นได้น้อยลงละงิ้ว
ค่ะ งิ้วเราเคยดู
พี่ฝนเคยดูงิ้วไหมฮะผมก็ทันเหมือนกัน
เวลา ช่วงที่กินเจ
ช่วงกินเจ
ในโรงทานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เป็นแบบเทศกาลต่างๆเขาก็จะมีการแสดงงิ้ว
ครับผม ชิวอีกชิวหยีอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
ชิลอีก นั่นแหละแต่ว่านอกจากงิ้วอะถ้าเท่าที่จำได้นะแถวบ้านจะเป็นแบบการฉายหนังอันนี้ก็จะเหมือนสมัยใหม่ขึ้นมาหน่อยแต่ว่าแบบแต่ก่อนอะงิ้วยังเคยเจออืม
นะฮะ ครับผม อ๋อ ครับผม บ้านผมก็เหมือนกันมีทั้งหนังแล้วก็งิ้วเลยนะครับผมแต่ว่าโดยปกติเดี๋ยวนี้เนี่ยงิ้วก็จะน้อยลงไปเราก็จะเห็นว่าหาดูยากมากแล้ว
ค่ะ หาดูยากเนาะ อืม
แต่ว่าบางที่เขาก็มีพัฒนามีซับไตเติลให้ดูข้างล่างด้วยนะ
อา
งิ้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าเขาเรียงร้องเป็นภาษาจีนอยู่นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูงิ้วที่หนึ่งนะฮะที่งานงิ้วมันจาคีรีนะครับที่จังหวัดขอนแก่นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เขาเล่นงิ้วเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าโดยมากก็มักจะเล่นเพื่อที่จะถวายให้เจ้า
ค่ะ ค่ะ ถวายเจ้าอืม
นะฮะศาลเจ้าที่อยู่ในซอยนั้นตรอกนั้นดูอะไรประมาณนี้แต่ว่าคราวนี้สถานที่ที่โรงงิ้วนี้ไปตั้งเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับคณะหมอลำแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอ้าว
ค่ะ อื ม เราจะจอยกับเวทีไหนดี
นั่นสิครับผม
งิ้วหรือว่าจะไปหมอลำดียังไงอะ
แล้วมันจะจอยไหมไปดูกัน
เสียงจะปะทะกันไหมอะ
ครับผม
อืม อะ
เนี่ยมันม่วนเบอร์นี้
ก็จอยกันไปเลยม่วนๆไปเลยจ้า
มันจะบจอยได้ไงมันจะบจอยไม่ไหวแล้ว
เอ อ <laughs> อุ๊ยแล้วแบบบอกเลยนะว่าคลิปนี้เป็น
มันก็
viral คนดูแบบ2 ล้านนะ
เยอะมาก
วิวแบบเยอะมากจริงๆนะคะ
เพราะว่าคนในคณะงิ้วก็ทุกคนก็คือขึ้นมาซัดเจาะเจาะเจาะกันหมดเลัย
อืม ก็จอยก นนะคะอืม
คือต้องบอกว่าเอวลั่นดังปัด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 กันหมดเลยนะฮะก็
เออ อุ๊ยแต่เวทีเขาใกล้กันจริงๆพี่เต๋อ
คณะหมอลำใกล้มาก
ใช่
แล้วเพลงมันดังมาขนาดนี้
โอ้โฮ ม่วนขนาดนี้จะไม่จอยได้ยังไงมันก็ต้องแบบจอยกันนิดหนึ่งนะคะ
มันก็ต้องจอยกันแล้ว นะครับผมแล้วคนดูเขาก็เข้ามาเมนนะฮะเพราะอย่างที่บอกว่าคลิปนี้มันเป็นไวรัลคนดูกว่า2ล้านวิวนะฮะเขาบอกว่างิ้วมันขนาดนี้เนี่ยใครจะทนไหวหมดกันคณะงิ้วที่ตามมานาน
อืม อา ค่ะ
<laughs> นี่แหละการไหลรวมทางวัฒนธรรม
อา อันนี้ใช่อันนี้ใช่เพราะมันแบบเออก็ความสนุกอะไม่ว่าจะอยู่แบบสถานะไหนที่ไหนมันก็สามารถที่จะไหลรวมแล้วก็จอยด้วยกันได้เหมือนกันนะคะ
ครับผม เพราะว่าเอ้า งิ้วก็เป็นศิลปะการแสดงชนิดหนึ่งหมอลำก็เป็นศิลปะการแสดงชนิดหนึ่งนะฮะพอถึงเวลาที่มันจอยมันก็จอย
ใช่ ศิลปะการแสดงเหมือนกันอือฮึ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการแบบ combination ที่ค่อนข้างลงตัวมากๆเลยแล้วทุกคนก็สนุกสนานคนดูก็สนุกไปด้วยนะคะ
เออ คือคิดผมคิดว่าเดาว่านะจังหวะนั้นน่ะงิ้วอาจจะไม่ได้เป็นช่วงที่เขาเล่นอยู่อาจจะเป็นช่วงที่เขาแบบ
อืม ช่วงพักหรือเบรก
ช่วงพักหรือเบรกพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเป็นช่วงที่เพราะว่าใช้เวทีใกล้ๆกันมันก็ต้องมีช่วงที่แบบลำโพงฝั่งนี้หยุดัฝั่งนี้เล่นอย่างนี้แต่ว่าอ่ะก็มันม่วนน่ะ
ใช่ สลับก น อื ม ม่วนมาก
ก็ต้องออกมาจอยหน่อย
เราอยู่ตรงนั้นเราก็ต้องม่วนตามเนาะ
ผมก็ต้องออกมาเซิร์งผมว่าเป็นผมก็คงเซิร์งแหละ
ถูกต้อง อดใจไม่ไหวหรอกนะ
เออ นะฮะ
อันนี้ก็เป็นความน่ารักน่ารักนะคะการไหลรวมของวัฒนธรรมนะคะขอใช้คำนี้เลยที่ชาวเน็ตเขาให้มานะคะก็นำมาฝากคุณผู้ชมกัน
ครับ